บนผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ และใต้ห้วงบาดาลอันลึกลับ มีสองพลังแห่งธรรมชาติที่ค้ำจุนจักรวาลมานับกับกัน พญาครุฑผู้ครองอำนาจแห่งฟ้า สัญลักษณ์แห่งอิสระ ความกล้าและธรรมะ และพญานาค ผู้ปกครองบาดาล สัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความลึกซึ้ง และพลังแห่งธาตุน้ำ ทั้งสองต่างอยู่ในสมดุล จนวันที่อัตตาเริ่มแทรกซึมในใจเทพและนาค
เมื่อแสงแรกแห่งอรุณส่องผ่านท้องฟ้า พญาครุฑสยายปีกเพลิงอันยิ่งใหญ่ เปล่งรัศมีทองคำจ้าทั่วจักรวาล เสียงสังแห่งสวรรค์ดังก้องประกาศการปรากฏของผู้พิทักษ์ฟ้า เราจะรักษาธรรมแห่งสวรรค์ไว้ แม้ต้องสละชีพ แสงทองส่องประกายเหนือโลกและมหาสมุทร ทว่าแสงนั้นได้ไปกระทบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้บาดาลโดยบังเอิญ ใต้ห้วงธาราอันเงียบสงัด พญานาคผู้ทรงฤทธิ์สะดุ้งตื่นจากสมาธิอันยาวนาน แสงแห่งฟ้าทำให้บาดาลสั่นสะเทือน เสียงพญานาคก้องกังวานในธารา ดวงตาสีครามเปล่งแสงแห่งฤทธเบศ เกล็ดมรกตพลันสะท้อนแสงทองแห่งครุฑ และในห้วงใจของทั้งสอง ต่างคิดว่าตนคือผู้มีสิทธิ์รักษาสมดุลของโลก
พญาครุฑเหินฟ้าลงสู่มหานที พญานาคผุดขึ้นจากธาราบาดาล ทั้งสองเผ่าพันธุ์เผชิญหน้ากันกลางห้วงอากาศ สายตาเต็มไปด้วยพลังและอำนาจ ฟ้าร้อง น้ำสั่น พลังสองขั้วประทะกัน แสงทองแห่งฟ้า และแสงน้ำเงินแห่งธาตุน้ำ หมุนวนจนเกิดเป็นวงล้อแห่งพลังจักรวาล แต่ในห้วงหนึ่งของจิตนั้น เสียงแห่งปัญญาได้กระซิบเบาๆว่า ผู้ชนะโดยปราศจากเมตตา ย่อมพ่ายแพ้โดยธรรม
ฟ้าผ่าดังก้อง พญาครุฑพุ่งทะยานด้วยพลังแห่งธรรม ปีกสีเพลิง แผ่รัศมีทองคำ ปะทะกับเกล็ดมรกตของพญานาคที่หมุนสร้างวังวนแห่งพายุ สายน้ำพุ่งสูงสู่ท้องฟ้า สายฟ้าฟาดลงสู่บาดาล แสงทองและน้ำเงินปะทะกันอย่างดุเดือด โลกทั้งสาม ฟ้า มนุษย์ และบาดาล สั่นสะเทือนด้วยพลังแห่งการปะทะของธรรมและอัตตา ทว่าเมื่อเสียงแห่งธรรมะดังขึ้นในใจทั้งคู่ พวกเขากลับเริ่มเห็น ว่าสงครามที่แท้มิได้อยู่ภายนอก หากอยู่ภายในใจของตนเอง เมื่อฝุ่นแห่งสงครามจางหาย แสงอรุณแรกของวันใหม่ก็ปรากฏ พญาครุฑลอยนิ่งเหนือท้องฟ้า พญานาคนอนสงบอยู่ใต้ธารา ทั้งสองหันมามองกัน ด้วยดวงตาแห่งความเข้าใจ ต่างโค้งศีรษะให้กัน ราวกับประกาศว่า ฟ้าและน้ำต่างต้องการกันและกัน เสียงลมสงบลง น้ำไหลเอื่อย